กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กับ Football Today เช่นเคยเนาะแล้วเราก็อยู่กับทางด้านของมิเกลทานากะนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็อยู่ใน Pre-Season Competition นะครับผมไม่มีถ้วยเนาะ ก็ เจอกับทางด้านของอตาลันตานะครับผมแมตช์นี้นะครับโอเค ไปเลยฮะงั้น เดี๋ยวดู 11 ตัวจริงสักหน่อยฮะว่าเราจะเปลี่ยนใครไหม ผมว่าผมจะส่งริสวิลเลียมลงไปแค่คนเดียวนะครับเป็น คนเดียวแล้วกันนะที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ มีจัวดาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ แค่นี้พอครับท่านผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในแมตช์กันเลยฮะ โอเคครับผมก็11ตัวจริงอตาลันตาก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตไม่อ่านชื่อแล้วกันนะครับ อ่านไม่ออกไม่รู้ใครบ้าง วันนี้ก็มีหลุยส์ดีอาร์สนะครับผมสตาร์ทเป็น11ตัวจริงเนาะรวมถึงคอร์เนอร์บาร์คลีย์วิวิซาฮานี่ครับจัวดาวเนาะแล้วก็ทางด้านอาโรล่านะครับ โอเคฮะไปกันเลยผมดูในแมตช์กันเลยต้องดูฮะว่าเราจะยิงได้ประมาณกี่ลูกนะครับในแมตช์นี้เนาะ ก็ไม่รู้เราจะชนะหรือจะแพ้ด้วยนะครับอาจจะโดน5ลูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะอตาลันตาก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งเลยนะครับผม โอเคฮะมาฮะ ก็วันนี้เราเหมือนจะไปแข่งที่อิตาลีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะตอนที่เราเลือกเข้ามานะครับ ก็วันนี้แข่งที่อิตาลีเลยครับไม่ใช่สนามเราเนาะ วาดากิเล่นนะผมโดนใบเหลืองไปในนาทีที่5นะครับ ผ่านไปประมาณ15นาทีตอนนี้ยัง 0-0 นะครับเป็นอาตาลันตานะครับที่ได้บุกซัดส่วนใหญ่เนาะเราก็จะเน้นฝ่ายตั้งรับนะครับดูว่าผมเบเตล่าผมได้บอลโยนยาวขึ้นมาถึงกองหน้าด้วยเลยครับ เอาแต่ยังหลักได้แต่ว่ายังถึงอีกครับผมแล้วซัดได้ซ้ำอีกลูกก็ไม่เหลือเลยผมเป็นทางด้านของ อาเดเกย่านี่ครับผมยิงให้อาตาลันตาขึ้นนำเชสเตอร์ฟิลด์แล้วครับ 1-0 เลยครับผม นี่ก็อาจจะยากหน่อยเนาะสำหรับแมตช์นี้เพราะอาตาลันตาก็เป็นทีมพวก ก็เข้า UCL อยู่เกือบทุกปีนะครับสำหรับอาตาลันตาเนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่ที่ผมอยากจะเจอในฤดูกาลนี้เลยเนาะ อยากจะวอร์มด้วยนะครับก็ครึ่งหลังเนี่ยผมจะส่ง ซิมิกาสนะครับผมลงไปแทนทางด้านของหลุยส์ดีอาร์สเนาะ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้าย แล้วก็เอาทางด้านโฮเซ็กซ์เนี่ยลงไปเล่นแทนด้วยนะครับ อีกคนนึงเนี่ย เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคฮะไป ดูกันในครึ่งหลังฮะอ้าวเข้ามาอีกแล้วฮะเดี๋ยวดาวเสียบไม่โดน ให้คืนหลังมาเลยครับผม จะได้โยนอีกหนึ่งลูกไปแม่นด้วยครับถึงเลยครับแล้วได้ซัดโอ้โหผมทางด้านจอสผม ยิงขึ้นนำเลยครับเป็น 2-0 นะผม ทางด้านอัตแลนตาขึ้นนำแล้วเลยครับ อะไรกันครับเนี่ยแบบนี้ อย่างนี้ก็อาจจะไม่ชนะแล้วนะครับสำหรับเราเนาะ โอ้โหแล้วโดนใบแดงอีกครับริสวิลเลียมไม่เป็นไรฮะเล่นหลังตัวเดียวพอฮะ โอเคเพราะว่าเราต้องยิงประตูนะถ้าเราต้องการจะชนะในแมตช์นี้จริงๆเพราะว่าเราก็โดนนำอยู่ทั้ง 2-0 นะครับก็เราเสี่ยงไปเลยแล้วกันนะครับผม เข้าสู่นาทีที่85แล้ว5นาทีสุดท้ายของเกม อันนี้เวลาครบ90นาทีทดประมาณ4นาทีแล้วครับแล้วก็ จบเกมเลยครับผมเป็นทางด้านของอาตาลันตาครับวันนี้เอาชนะทางด้านของเชสเตอร์ฟิลด์นะครับผมไปได้2-0นะ จาก2คนทำประตูนะครับ ก็มีทางด้านจอสนะครับคนหนึ่งนะถ้าผมจำได้ถ้ามาไม่ผิดนะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงฮะเป็นทางด้านของจอสแล้วก็ทางด้าน RDKJ เนาะเฮ้ยผู้รักษาประตูคนนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันนี่น่าสนใจนะแค่8ล้านนะแต่ว่าเรามีผู้รักษาประตูแล้วฮะดังนั้นก็ อาจจะยังไม่ซื้อเนาะ โอเคฮะไป เดี๋ยวแมตช์สุดท้ายของการ pre-season เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเล่นเป็นแบบ play match ละกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณ 10-15 นาทีนะครับไม่น่าเลย 20 หรอกเนาะ ก็เหมือนคลิปอื่นๆเลยครับประมาณ10 กว่านาทีเนาะแต่อันนี้อาจจะไม่เลย15 นาทีนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าเลยครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ท้ายเนาะก็ริซิเลียมนะครับโดนแบน3แมตช์นะครับ โอเคแมตช์นี้จะเจอกับอาจารย์ด้านฟลอเรนติน่าน่าจะฟลอเรนติน่านี่ครับ ก็11ตัวจริงเนี่ยนะครับคิดว่า ไอ้นี่ทำไมไม่ค่อยเพิ่มเลยอาโลวาร่าเนี่ยลงไปตั้งหลายแมตช์แล้วอะ ให้ฮอฟแมนแล้วกันนะครับผม อลิสวิลเลียมยังเล่นได้เนาะก็ ลองให้ซิมิคัสไปเล่นฝั่งซ้ายแทนมิลเลอร์บ้างนี่ครับผม แล้วก็เบนเดวิสฮะลงมาเล่นแทนบาโร่แล้วกัน โอเคประมาณนี้พอฮะแมตช์นี้ ของเขาก็โอ้เก่งเหมือนกันนะครับสำหรับฟลอเรนติน่าเนาะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็คิดว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะครับ โอเค โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เกมเริ่มเลยครับก็เป็นทางด้านของฟลอเรนติน่าเนาะที่ได้บุกเข้าสู่ใหญ่นะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะของเขาบุกโอ้โหเราโดนบุกอีกแล้วครับแมตช์ที่แล้วก็แพ้นะฮะ จะดักแต่ก็ไม่ได้ผมหลุดมาจ่อๆแล้วได้ซัดก็เป็นประตูเลยผมทางด้านโคลี่ครับผม ยิงให้ฟลอเรนติน่าขึ้นนำเชสเตอร์ฟิลด์ครับ 1-0 อะไรวะเนี่ย part นี้ โอ้ท่านผู้ชมครับผมกดผิดนะขออภัยด้วยโอ้ผมเพิ่งนึกได้ด้วยนะครับว่าผมจะกดเป็น play match ผมกดเป็น quick match มาเฉยเลย งั้นเดี๋ยวผมจะแข่งอีกสักหนึ่งแมตช์ละกันนะครับผมเพราะว่าคลิปมันจะได้ยาวกว่าเดิมหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าจะจบแมตช์นี้เลยมันก็เร็วมากนะครับคลิป ผมจะส่งกราบิกครับวันนี้ลงไปเล่นแทนซาฮาแล้วกันนะครับแล้วก็มิลเลอร์ฮะลงมาแทนทางด้านของลุยดีอาร์สเนาะ เข้าสู่นาทีที่ 80 แล้วครับ ก็จบเกมเลยครับผมเชสเตอร์ฟิลด์วันนี้เปิดบ้านไม่ใช่เปิดบ้านนะผมเรียกว่าแพ้ทางด้านของฟลอเรนติน่าไปเลยฮะ 1-0 เราน่าจะไม่ได้ตังค์นะครับจาก pre-season นะเพราะว่าเราแพ้ซะ2แมตช์เลย ไม่แน่ใจว่าเราได้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ Man of the Match เป็นทางด้านของโมลีน่านะเป็น แบ็คขวาของทางด้านฟรอนติน่านะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า pre-season นัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใครนี่ครับผมจะเจอกับใครเนาะ ก็อีกคู่หนึ่งเป็นอาตาลันต้านะครับที่ เอาชนะไปได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับมันก็อาจจะมีอาการค้างสักนิดหนึ่งเนาะ โอ้ท่านผู้ชมฮะมันค้างอย่างสูงเลยครับ Play match ละกันเลยครับถ้าผมไม่ลืมเหมือนเดิมเนาะ โอเคฮะบาย ก็มันก็จะมีค้างๆว่างก็ขออภัยนะครับ สำหรับนัดนี้นะครับ จะลองใช้บราโร่นะครับเล่นตัวจริงนะแล้วซิมิกัสก็ให้เล่นตรงนั้นไปเหมือนเดิมนะครับ ให้คนนี้ด้วยนะครับผม โอเค โอ้เขาก็ถือว่าเก่งน่าดูเลยนะครับที่เขา โอเคท่านผู้ชมผมกดเป็นควิกแมทมาอีกแล้วครับ <laughs> ช่างมันเถอะ ลืมตลอดนะ บอลเป็นบอลของเรียลเบติสนะครับยังคงเลี้ยงขึ้นมาโอ้โหเราจะแพ้ รวดเลยใน pre-season ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็โดนเลยครับผม จากทางด้านของโรดิโก้ครับผม ริควาเม่นะ โอ้โหโดนนำแล้วครับ 1-0 ตั้งแต่2นาทีแรก บอลเป็นของวานดองเกเลน วานดองเกเลนโยนยาวๆขึ้นมาถึงเปเรกรีแล้วซัดเข้าไปก็ 1-1 เลยผมจากเปเรกรีครับผม เรามาอีกครับผมเป็นฟรีคิกจะเปิดไปโดยเปเรกรี ยกเข้ามาโด่งๆ เอ้าเข้าประตูตัวเองไหมไม่เข้าเซฟไปได้แต่ว่าก็โดนซ้ำอีกทีจากมาเรซิสครับผมกองหลังเลยครับคนนี้ เดริโอครับผม ขึ้นนำ 2-1ครับผมจากทางด้านของมาเรซิสนะ เข้าสู่นาทีที่ 40 แล้วครับ 5 นาทีสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรก ก็ จบครึ่งแรกก็ผมถือว่านักเตะทุกคนทำได้ดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งทางด้านเทมิดอยนะครับลงไปเล่นแทนเนาะแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ย วีแลบไม่เอาครับ เอาคนนี้ละกันนี่ครับผมทางด้านฮอโรเซสนะ ไปฮะโอเค เข้าสู่นาทีที่ 80 แล้วผม จบเกมเลยครับผมว่าเราชนะ Real Betis ไปได้ 2-1 ครับสำหรับนัดนี้ ถือว่าโอเคเลยเนาะ Man of the Match ในนัดนี้เป็นทางด้านของเมเรซิสผมเป็นคนยิงประตูชัยนะครับผมลูกที่2ให้เราเนาะ โอเคถือว่ายอดเยี่ยมฮะชนะมาได้ ตรงนี้ก็อาจจะค้างอีกนะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเขาเริ่มตัดหญ้าแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับแต่เขาเริ่มแล้วครับ การตัดต้นไม้และหญ้าครับผม โอ้โห โอเคฮะไปผม โอเคฮะก็สำหรับ part นี้ผมขอไว้แค่นี้ละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม